ใครมองหา Civic อยู่หรือเปล่ากับคันนี้ค่ะ สภาพโคตรจะนางฟ้าเลยค่ะพี่ๆค่ะกับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว EL ตัวท็อปท็อปเลยคันนี้ใครสนใจสอบถามรายละเอียดอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย คันนี้นะคะพี่ๆค่ะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นค่ะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลย ใครมองหารถสวยสไตล์ลูกคุณหนูแบบนี้ต้องรีบจัดเลย สีขาวมุกสวยๆสภาพดีๆ ราคาเบาด้วยนะคะ เพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครมองหารถสวยสภาพดีคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ นี่นะคะขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับรถสวยนะคะสำหรับรถสวยๆคันนี้ นี่เรามาดูค่ะสภาพนะคะนี่ ให้เห็นกันเลยอย่างชัดอย่างเจนนะคะ เจอกันในคลิปเต็มใครที่ก็ต้องการหารถที่สไตล์แบบนี้อยู่นานๆมีเข้ามาทีนะ แล้วก็มาไวไปไวด้วย ไม่ใช่ที่ไหนจะได้นะ ไม่ใช่ที่ไหนจะมีสเปคแบบนี้สภาพแบบนี้สวยเดิม แท้โรงงานแบบนี้ต้องรีบจัดเจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะพี่พี่ค่ะ เจอเจอรถสวยอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับลูกค้านะคะ สาวก Honda จัดมาค่ะ ตัวท็อปเลยคันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว EL ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สีขาวมุกสภาพอย่างว้าวนะคะ นี่ต้องอัปเดตอย่างไวเลยเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ วันนี้เสริมทัพเข้ามาได้เพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น ใครไวใครได้นะ ต้องรีบจับรีบจองกันให้ทันค่ะ สนใจนะดูคลิปให้จบแล้วทักตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลย หรือติดต่อโทรด่วนได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นี้ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ หรือถ้าใครอยู่ไม่ใกล้นะคะเออไม่ไกลนะคะ จากที่นี่นะ มาดูรถได้เลยนัดหมายอยู่มาได้เลยนะคะ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้ ติดต่อโทรด่วนเจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นพี่มาหามาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ตั้งอยู่นะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ นี่เรามาเริ่มต้นดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านี่ ในส่วนของตัวไฟค่ะ ตัวไฟได้เป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะนี่นะคะตัวหลอดนะคะ เป็นหลอดลูกแก้วกันความร้อนค่ะ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์มี daytime running light ให้นะคะ เส้นสายสวยเลย คันนี้นะยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ถ้าปรับออกมาบอกเลยว่าปิ๊งใสว้าวนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ หรือคราบเหลืองคราบไอ้น้ำใดๆทั้งสิ้น ตัวสีค่ะเหลี่ยมคมชัดมากๆเลยพี่ๆหา เครื่องแท้เครื่องเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะกระจังหน้าค่ะนะคะสีโครเมียมค่ะไร้รอยขีดข่วนเลย ค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถดีมากนะ เจ้าของคนเดิมนะ เจ้าของท่านเดิมดูแลรถดีมากนะคะ ลูกค้าขาพี่ๆที่นะคะใช้รถรุ่นนี้สเปคนี้แล้วนะคะ segment นี้แล้วนะคะ ย่อมที่จะ maintenance แบบ ตามรอบแน่นอนแล้วอีกอย่างรถที่เรานะเป็นรถหน่วยงานค่ะปลดระวางปลดระวางปลดประจำการมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเครื่องแท้เครื่องเดิมโครงสร้างต้องเดิมนะคะแล้วสามารถเช็คศูนย์เช็คประวัติเช็คระยะได้นะคะใครที่สนใจรถดีๆสภาพดีๆแล้วมีประวัตินะคะให้เห็นโชว์ให้เห็นต้องมาซื้อที่นี่เลยนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะในเรทฟรีดาวน์ประมาณนะคะ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองใครสนใจนะอย่าลืมทักเข้ามาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้เลยนะคะป้ายทะเบียนค่ะเก้ากไก่ฮกสามหนึ่งเก้าสามถือว่าป้ายสวยมากๆแล้วซ้ายขวาเห็นไหมคะคิ้วโครเมียมของไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วทุกอย่างคือคันนี้ลงตัวมากดูโฉบเฉี่ยวดูหล่อดูหล่อแต่ถ้าผู้หญิงขับก็ดูเป็นสไตล์ลูกคุณหนูนะคะดีไซน์นี้บอกเลยใช้งานได้อีกยาวๆไม่มีเบื่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ้อมมาด้านข้างกันอีกนิดนึงค่ะ ในส่วนของนะคะรอยต่อระหว่างกันชนค่ะนี่เห็นไหมคะมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะ Honda Lane Watch มีให้แล้วครบนะนะคะมีมาให้แล้วนะคะ จัดมาให้เลยนะคะอ่าออปชั่นคันนี้ค่อนข้างที่จะครบเพราะว่าเป็นตัวท็อปเนาะตัวยางนะคะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวยางอ่ะเป็นยางปีอะไรเดี๋ยวอยู่ดูให้นะถ้ายางปีเก่าปีลึกนะคะอยู่จัดการดูแลให้ยางปีสองพันยี่สิบสามค่ะ ยางปีสองพันยี่สิบสามค่ะตัวแม็กผัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะสีเทาสวยๆเงาเงาเลยแบบนี้นะคะรอยโช้คค่ะตัวโช้คค่ะ ไม่มีนะคะคราบรั่วคราบไหลซึมของของเหลวใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตไม่ขยับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะช่วงล่าง ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ค่ะไม่เบียดมาแน่นอนค่ะไม่เบียดไม่ปีนฟุตบาทไม่อะไรมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวฟิล์มนะคะรอบคันนะคะความเข้มน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบรอบคันแหละคันนี้นะคะด้านบนให้เห็นชัดๆเลยในตัวของหลังคาค่ะไม่บุบไม่เบี้ยวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสภาพแรกเข้าย้ำอีกทียังไม่ได้ปรับสภาพนะนะคะแทบที่จะไม่ได้มีรอยติเลยใดๆทั้งสิ้นถ้าเก็บงานออกมาสปาเบาะออกมาแล้วบอกเลยคันนี้โคตรว้าวนะกุญแจนะคะได้เป็นกุญแจ smart keyless มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะไม่ต้องมีการเสียบไม่ต้องมีการไขนะคะเพียงแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเราอยู่ติดตัวเรานะคะก็สามารถนะคะเปิดปิดรถได้สตาร์ทรถได้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ สีขาวมุกนะคะนะนี่นะคะตัดกับสีดำตัวรถเลยคันนี้ สวยจริงสวยจึ้งนะคะ ทุกอย่างระบบปรับไฟฟ้าแล้วค่ะนะคะมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะเรามาดูสภาพภายในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเปิดประตูเข้ามาอันดับแรกนะคะที่เราจะต้องดูค่ะ โครงสร้างนะคะความเดิมของตัวประตูค่ะพี่ขานี่เห็นไหมคะ หัวนอนไม่ขยับแผงประตูยังสวยๆอยู่เลยนะคะระบบปรับทุกอย่างปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยตัวเบาะนะคะตัวเบาะตัวหนังตัวทุกอย่างเนี่ยที่เป็นหนังที่เป็นอะไรเนี้ย เราจะต้องดูแลเราจะต้องสปาให้อีกทีหนึ่งนะคะนี่คืออัปเดตสภาพแรกเข้ารถเพิ่งเข้ามาเนาะในส่วนของตัวเสาค่ะ นะคะสีเดิมสีเดียวกับตัวรัดตัวรถนะคะปุ่มนะคะ push start นะคะเวลาเราจะสตาร์ทเราเหยียบเบรกเนาะแล้วก็เราก็กดได้เลยนะคะ เรามาดูกันบ้างดีกว่านะคะเห็นไหม ว่ารถเป็นยังไงบ้างอ๋อโอเคเลยนี่หน้าจอนะคะเป็นแบบ touch screen นะคะ พวงมาลัยสามก้านค่ะ multifunction นะคะหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะแสดงผลแบบดิจิตอลแล้วก็ตัวแอร์แอร์เย็นมาก คอนโซลสะอาดสวยๆเลยนะคะตัวแอร์นะเห็นไหม สวยงามสวยจริงสวยจึ้ง นะคะ ระบบทุกอย่างค่ะตัวหน้าจอนะคะเป็นระบบแบบอ่า touch screen นะคะเป็นแบบ ดี วี ดี ค่ะเกียร์ออโต้นะคะเบรกเบรกนะคะเบรกไฟฟ้าเนาะแล้วก็ที่พักแขนเห็นไหมคะสะอาดสะดวกสบายมากนะคะ ด้านหลังค่ะเบาะหนังตึงๆเลยไม่ฉีกไม่ขาดถือว่าใช้งานทำระยะโอเคเลยนะเลขไมล์นะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะมี Apple Car อ่ามี Apple CarPlay มาให้เรียบร้อยนะคะปุ่ม Eco นะคะเลื่อนใช่ สวยอะสวยจริงนะคะคันนี้ ไม่หลอกไม่โกหกไม่จกตาเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เสากลางค่ะสีเดียวกันกับตัวรถเลยคันนี้มาอ้อมมาด้านหลังสักอีกหน่อย นะคะอ้อมมาด้านหลังอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะตัวไฟนะคะไม่แตกไม่ร้าวเลยเห็นไหมคะตัว C นะคะ นะคะตรงรุ่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็นะคะอีกฝั่งหนึ่งค่ะซ้ายขวานะคะไฟสวยแน่นอนค่ะนะคะไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถสวยๆสภาพดีแล้วชอบสไตล์ลูกคุณหนูฟรีดาวน์ได้แบบนี้ต้องรีบเลยนะรีบทักรีบจับรีบจองกันมานะคะนี่ เราเปิดท้ายได้เลยนะอ่าเปิดท้ายได้แล้วคันนี้มีระบบแบบสตาร์ทนอกตัวรถนะว่านะเดี๋ยวเราลองกันบ้างดีกว่า มาดูโครงสร้างค่ะ แท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนค่ะพี่ขานี่เห็นไหมคะ สามารถมาดูรถได้นะคะติดต่อเข้ามาได้ร้านเปิดทุกวันนะคะเปิดทุกวันเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะไม่มีวันหยุดนะสนใจอย่าลืมนะสอบถามรายละเอียดพี่ทักเข้ามาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะติดต่อทักแชทและ add ไลน์มาได้เลยนะคะใครที่มองหารถสวยๆสภาพดีนะคะแล้วรถที่นี่มาไวไปไวรถมีเพียงแค่คันเดียวนะคะพนักงานขายมีถึงสี่สิบท่านใครไวใครได้นะคะติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะแล้วก็ ถ้านะคะพี่ๆนะคะเห็นคลิปนี้แล้วนะคะมี ต้องการนะคะสอบถามข้อมูลว่าอาชีพแบบนี้นะคะสามารถซื้อได้ไหมนะคะหรือว่า เอ่อ เอกสารพี่มีแบบนี้สามารถซื้อได้ไหมนะคะพี่ๆค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยไม่ต้องกังวลรถสไลด์มีบริการเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่อง เอกสารไปหาถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนบอกเลยนะคันนี้มีระบบแบบสตาร์ทนอกตัวรถได้ด้วยนะคะเพียงเพียงแค่เรากดล็อกรถแล้วเราก็กด ปุ่มตรงนี้แช่ไว้นี่คือสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะใครสนใจนะอย่าลืมทักแอดทักแชทและ add ไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคันนี้นะรับประกันโครงสร้างค่ะแล้วก็เครื่องเครื่องเดิมเกียร์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีกรอไมล์มาแน่นอนมายังไงเราขายออกไปอย่างนั้นค่ะสามารถเช็คประวัติได้ทุกคันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะขอตัวลา ไป อีกหนึ่งช่องก็คือนะคะรบกวนนะคะรบกวนพี่ๆหน่อยนะคะเมื่อกี้ขอประทานอภัยนะสตันนะอ่ะติดตามอีกหนึ่งช่องนะคะนะคะเป็นช่องกระบะมือสองนะคะอิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องนะคะแคมรี่มือสอง by อิ๋วค่ะอย่าลืมนะคะทักแชท add ไลน์นะคะแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามได้ทุกคันรถทุกคันที่นี่สามารถฟรีดาวน์ได้เครดิตดีประวัติดีนะคะบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ